โชคมีลาภแต่เช้าแล้ว เห็นแต่ดังไฟกวนหวนหอม เร่งมากเลยแล้ว
นี่พี่น้องครับมื้อนี้ฟ้าไอ้บุตรโล เรามีความภาคเพียร ในการดูแลวัดว่าอารามตัวมื้อนี้
Wow.
วันพระวันพระ
วันพระ <laughs> หนึ่งวันครับพี่น้องครับ ผู้เป็นกิจธุระ <laughs>
บนมักกะทายกยังดอก สังกะลี
เป็นสังกะรี เป็นผู้ดูแลวัดวาอาราม เป็นกิจธุระให้กับสงฆ์ครับพี่น้องครับ
ได้บ่งานเฮ็ด
จะ มีความภาคเพียรในการทำความดี หนึ่งวัน ก็ได้บุญหลายแล้วครับพี่น้องครับ
เฮ็ดมือนึงก็ดีกว่าบ่เฮ็ด
<laughs> นี่ครับหลังจากที่ปัดกวาดลานวัด แล้วก็มาหับบาตรเนี่ยคู่สันตัวบาทนี้ ครับนี่แหละครับ จิตที่มีความเลื่อมใสในพระสัมมา ก็ต้องเป็นผู้ที่มีความนอบน้อมถ่อมตนล่ะพี่น้องครับ หลังจากที่รับบาตรมา ไหว้พระครับพี่น้องครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตเจ้าของ
ได้บุญแล้วมื้อนี้
จ้า
อืม มื้อนี้บ่าวว่าเพิ่นลุกขึ้นมาเฮ็ดแนวกินสู่อ้ายกินได้มื้อนี้
ทอดไข่ครับผม
ทอดไข่ติ โอ้เฮ็ดเป็นแซ่บขนาด
เข้ม
เข้ม เออคันบ่เข้มอยู่บ่ได้ต้องกินเข้มคันมาอยู่นี่ ทอดไข่พี่น้องเช้านี้ มาพ่อ ยังก็ เอาเงินร้อยมาแลกเงินแสนพี่น้อง
เงินหลายเงินเสีย
Nice.
ไปเฮ็ดก้อยลิ้นเขากับมาหากินน้ำเพิ่นแหล้ว
โชคมีลาภแต่เช้าแล้ว
อ่า อุดแต่ยังไม่กินมื้อนี่ ทอดไข่
ทอดไข่ครับเจียว
โอ้ ยยายแดงแล้วมีผ้าผ้าลิ้นอยู่ดอก กินน้ำกันนี่ละเฮาครอบครัวเดียวกัน
เห็นแต่ดังไฟกวนหวนหอม เร่งมากเลยแล้ว
เอาคุยในแม่เจียวกันเลย
บ่คุยรวด
นี่พี่น้องครับนี่เจียว
ถือว่าซื่อๆ
เจียวไร่จิตภักดีของเรา ครับยังกระเสียบพี่น้องครับ กินกับทอดไข่นี่ หอม
พักจากกิน
หอมแก้ว
พักจากกินกับกล้วยลิ้นคือของ
มันก็ทอดไข่ตัว
ขาดหน่อยกินก็ยังกระแสบพี่น้องครับ อากาศดีดีครับพี่น้องครับ
แม่ รีบหน่อยหนีก็เด้อ เมียนเอารถเด้อ